สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่วัดหนองใหญ่นะคะ มาเลี้ยงปลานะคะ โดยใช้
ไปบนสะพานก็ได้นะครับ
นะคะ
ตรงนี้มันลื่นนะบนสะพานง่ายเลยครับนู่นน่ะ
ครับ
เทลงกลางคลอง
โดยใช้นะคะขนมปังนะคะ ทั้งหมด ห้าสิบกิโลนะคะ
ไป
ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ วันนี้น้ำก็แน่น เอ้ยน้ำก็เยอะมากเลยนะคะ น้ำก็เยอะมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะลากไปนะคะ เพราะว่าถุงละสิบโลมีทั้งหมดห้าถุงนั่นเองนะคะ หนักกันมากเลย เป็นไงบ้างคะน้องแพรว
ดีค่ะถุงหนักดี
ขนมปังใหม่หอมเลย
หอมใหม่เลยนะคะ ยี่ห้อจุดๆๆอย่างดีไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะคะ
ยี่ห้อที่เขาวางขายใน
ที่เขาวางขายราคาแพงนั่นเองนะคะ
ไม่วางไว้ตรงนี้ก็ได้
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
โลเท่าไหร่
โลนึง โอ้โห ถูกมากเลยนะคะ
ถุงจะขาดแล้ว
สิบ สิบกว่าบาทเองนะคะ
เดี๋ยวดูดิ
ถูกกว่าอาหารเม็ดอีกนะคะ
ทำไมขนมปังมันแหลมอย่างนี้
นะคะ ตัวนี้เลยนะ ขอ เอ่อ คือแบบเขาเรียกว่าฝาสั้นเนาะ สั่งไปตั้งนานกว่าจะได้นะคะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ อ่ะ นิดนึงนะคะ เราก็ไลฟ์อยู่นะ คุณหมอเป็นไงคะ ขนมปังหอมไหมคะ
อ๋อดีครับเพราะว่าเคยเลี้ยงอาหารเม็ด วันนี้ได้ขนมปังปลาจะได้
คุ้มกว่า
มีอาหารแปลกๆกินบ้าง
ใช่ค่ะ
ปกติจะคนก็เอาแต่อาหารเม็ดมาเลี้ยง
ระวังนกมาแย่งกินนะ
นี่ไง คือเป็น
ใหญ่ไหมคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะคะ
เป็นแผ่นที่เขา
มันเหมือนเวลาเราอบขนมปังแล้วข้าง
คง
ดูข้างหลังด้วยนะคะ
หน้ามันไม่สวย
ดูข้างหลังด้วย
ก็คือเป็นขนมปังที่เขาตัดออกเพราะว่ามันไม่ใช้ประโยชน์
ใช่
แต่บอกเลยนะว่าคุณค่ามันเยอะมากเลยนะ
แต่ว่า อันเนี้ยมีวิตามินสูง
เออ ปลาได้กินวิตามินสูงเลยนะคะ ผมบอกงี้เลย
อุ้ยมีปลาเผือกด้วยอ่ะ
อ่า นี่เลยนะคะ ก็ถุงละสิบโลนะคะ คุณหมอ คน ไอ้ไม่ใช่คน ปลาเยอะนะคะ
<laughs> คนเยอะ
นะปลาเยอะเลยนะคะ แบบนี้เลย
ถ่ายให้เห็นว่าปลากินยังไง
อ่า นี่เลยนะคะ อ่ะ ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ปลากินเยอะมากเลยนะคะ แบบนี้เนาะ อ่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูกันไม่เบื่อเลย แบบนี้นะคะ อ่า มีอะไรจะพูดไหมคะ วันนี้เราก็ไลฟ์เนาะ
ใช่
ให้ดูปลากิน
ให้ให้ให้ดู
ปลา
ค่ะ
ปลากินขนมปังอ่ะเผื่อ
อ่ารีบ อ่านะ
เผื่อจะหิวนะ
ใช่ค่ะ ก็กำลังถ่ายอยู่เนี่ย นะคะ กำลังถ่ายอยู่เนาะ มือเดียวแต่ถ่ายกันน่าดูเลย อ่า นะคะ มือเดียวถือสองกล้องเลยค่ะ มือเดียวถือสองกล้องเลยนะคะ
เลี้ยงนกไปด้วย
อ่า เลี้ยงนกไปด้วย นะคะ อ่า นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เยอะดีนะคะ
เฮ้ย นกบินเข้า
อ่ะเยอะดีเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าเลี้ยงกันแล้วเป็นยังไง
เดี๋ยวดูดูปลาชนกัน
เดี๋ยวขอเก็บกันนะ คนเดียวมือถือนี่ กลัวหล่นมากเลยนะคะ
ถ้าเกิดตัวมือถือหล่นนะ ต้องระวังเขาขโมย
เออใช่ค่ะ อ่านี่นะคะ ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ อย่างดีนะคะ กินอย่างดีนะคะ อืม ลองดูนะ กินอย่างดีเลยนะคะ อ่ะ อืม ปลานี่กินเท่าไหร่ก็ไม่พอเนาะ
เพราะว่ามันเยอะแล้วอาหารมันก็ ไม่ทั่วถึง
นี่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ของดีเลยนะคะ อ่ะ อนุโมทนาสาธุกันนะคะ พยายามจะแบบอย่าเล็กมากนะคะ เดี๋ยวมันละลาย อ่ะ วัดหนองใหญ่นะคะ แชร์กันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอังคณาชูเวศนะ ใครอยากร่วมบุญนะคะ ก็ร่วมบุญกันได้เลยนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ
แล้วดูไอ้นกที่ยืนกลางน้ำ
อ่ะ ลองดูน้องพีเป็นยังไงคะ
สนุกดีค่ะ
ก็โยนให้ สนุกดีนะคะ
โยนให้น้อง
ขนมปังอย่างดีไหมคะ
กลิ่นหอมมากค่ะ
ใหม่มาวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า มาวันนี้เราก็ให้วันนี้เลยนะคะ เราไม่อยากเก็บไว้นะ คุณหมอ นกพอแล้วมั้ง <laughs> ให้ปลาดีกว่านะคะ อ่ะ
ปกติไม่ค่อยได้ให้นกเพราะว่า เลี้ยงแต่อาหารเม็ดก็เลยให้แต่ปลา
ใช่ทั้งหมดนะคะ
วันนี้ก็เลย
ไม่แต่ว่า
อย่าลืมแชร์
เลี้ยง
พอพอให้นกมันก็จะไปรวมกันอยู่ตรงนั้นไง
กัน
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่มากวนเรา
ใช่ใช่
เขาก็จะไปกินของเขาอยู่
อ่า นี่เลยนะคะ
มันก็จะมากวนเรา
อันนี้ส่งของการให้อาหารปลานะคะ เราก็จะได้มีกินมีใช้ไม่รู้จบนะจ๊ะ แล้วก็
กินบุฟเฟ่ต์
ได้กินบุฟเฟ่นะ เออ นะคะ แล้วก็ ต้องบอกเลยว่าหาที่ดีที่สุด แล้วก็ราคาคุ้มที่สุดนะคะ
ขนมปังก็หนามากนะ
หนาสิก็เอาอย่างดีเลยอ่ะนะคะ
ปกติขนมปังที่เรากินก็ไม่ได้หนาขนาดนี้
อันนี้ดีอย่างดีเลยนะ บอกว่าแม้จะให้สัตว์เราก็ต้องให้แต่ของดีๆนะท่านผู้ชมค่ะ ไม่ให้ของเน่าๆเสียๆนะ อืม ของอย่างดีกลิ่นหอมอ่ะ ถ้าถ้าแบบมาดมดูแล้วว่าจะรู้เลยว่าหอมไหมอ่ะ นะ ให้คนกินยังได้เลยอ่ะ นะคะ ก็มีทั้งหมดห้าสิบกิโลนะคะ อนุโมทนาสาธุ เวลาบอกบุญก็ทำกันเยอะๆนะ บูชาของมงคลเยอะๆนะจ๊ะ นะ จะได้เอามาแบ่งทำบุญนะ ให้อาหารปลากันนะจ๊ะเนี่ย
เพราะว่าบางท่านอยากทำนะ แต่ว่าไม่มีเวลาไปทำก็ฝากอาจารย์แม่ไปทำ
นะ ควรจะเลยนะคะ รีบโอนบูชามาได้เลยนะจ๊ะ บูชาของมงคลนะ ก็ได้ร่วมบุญด้วยนะจ๊ะ จะได้แบ่งไปทำบุญนะ มีกินมีใช้นะจ๊ะ ไม่รู้จบนะ อ่ะ นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ บอกว่าเราไลฟ์สดแบบทำบุญกัน real time เลยเนาะ อืม
เฮ้ยก็ล่วง
นี่นะ real time เลยนะคะ เนี่ย เนี่ย ต้องให้กันอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะจ๊ะ ก็อนุโมทนาสาธุนะคะ ปลาเยอะมากเลยนะคะ นี่เลยนะ เราก็จะให้กันแบบอย่างเงี้ยนะคะ นี่บินเลยนะคะ บินบินเลยนะคะอ่ะ นะรับผิดชอบกันคนละ สิบโลนะคะ นะคุณหมอนะ นี่เลยนะ เป็นยังไงคะน้องพีสนุกเนาะ สนุกนะคะ
คือ ทำให้ใช้เวลาอยู่กับปลานานเลยเพราะปกติถ้าอาหารเม็ดนี่ ตักปั๊บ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 ก็ หมดละ
เห็นด้วยไหมคะเรื่องการเลี้ยงปลาโดย โดยโดยโดยอ่า
ขนมปัง
อ่ะเป็นขนมปังดีไหมคะเป็นไอเดียที่ดีไหมคะ
ไอเดียที่ดี
ทำให้เราแบบว่า นั่งใช้เวลา อยู่กับปลานานขึ้น
ได้นะคะก็อ่ะใครที่อยากร่วมบุญนะคะห้าสิบกิโลนะคะก็โอนมาได้เลยนะจ๊ะตรงนี้นะร่วมบุญกันเยอะๆนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขอไปเลี้ยงปลาก่อนนะจ๊ะ อ่าสวัสดีค่ะนะคะเพราะว่าไม่ถนัดเลยเนาะจะรีบไปเลี้ยงนะคะแชร์กันเยอะๆจ้าสวัสดีค่ะ